หลักสำคัญของการบวชชีพราหมณ์คืออะไร และจะทำที่บ้านได้หรือไม่ หลักก็คือว่า รักษาศีลแปดแล้วไม่ได้โกนผม ก็เป็นอุบาสิกาเป็นผู้หญิงนี่นะ บางทีเราก็เรียกว่าบวชชีพราหมณ์บ้าง บ้างก็เรียกว่าบวชอุบาสิกาแก้วบ้าง บางที่ก็เรียกว่าบวชเนกขัมมะจารินีบ้าง เนื้อหาก็คือเหมือนกัน ได้แก่สมาทานรักษาศีลแปด ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ศีลแปดมีอะไรเอ่ย หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม เปลี่ยนจากศีลห้าที่ว่าไม่เจ้าชู้กลายเป็นว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกามเลย ไม่ยุ่งเกี่ยวทางเพศเลย ข้อสี่ ไม่โกหก ข้อห้า ไม่ดื่มสุรายาเมา แล้วก็ข้อหก ไม่ทานอาหารยามวิกาลคือหลังเที่ยงถึงรุ่งเช้า ข้อเจ็ด ไม่ตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องของหอม แล้วก็ดูหนังฟังเพลงที่ทำให้กิเลสฟู เช่นพระเอกนางเอกนี้เป็นต้น ข้อที่แปดคือไม่นอนที่นอนที่สูงใหญ่เนี่ย หนาๆอย่างนี้ไม่ ก็ทั้งหมดแปดข้อและปฏิบัติธรรม จะทำที่บ้านก็ได้ แต่ว่าการปฏิบัติร่วมกันเนี่ยมีข้อดีคือเสริมกำลังใจกัน แล้วก็เป็นจริงเป็นจังมากกว่า เจริญพร